คำสั่งต่อไปคือคำสั่ง scaling นะครับ พอเราคลิกคำสั่ง scaling เนี่ย element ก็คือชิ้นงานนะครับ เราใส่ชิ้นงานเข้าไป ส่วน reference สมมติเราเลือกมุมนี้ มุมใดมุมหนึ่ง ใส่ ratio สมมติเราใส่ ratio เป็นสอง ก็คือขยายขึ้นสองเท่าเห็นไหมครับ มันจะขยายขึ้นสองเท่า ของเก่าเอาไว้ไหมก็คือเป็นแบบนี้ ของเก่า ถ้า ratio เป็นจุดห้าสมมุติเป็นจุดห้าหรือครึ่งหนึ่งนะครับ preview ดูนี่ฮะว่าจะเล็กลงครึ่งหนึ่งของเก่าไว้ไหมก็คือของเก่าอยู่นี่ เพราะฉะนั้นอันนี้ใช้ไม่ยากในกรณีของสเกลนะครับ ส่วนสมมุติว่าเราขยายขึ้นสมมุติ หนึ่งจุดห้า หนึ่งจุดห้า นะครับ ขยายขึ้น ถ้าเราคลิก repeat object after OK กด OK ปุ๊บ ใส่เพิ่มอีก สาม อัน มันก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ขึ้นไปนะครับ อันนี้ก็คือ scale แต่สเกลเนี่ยมีข้อเสียคือเวลามันขยายเนี่ยมันจะขยายที่เราเรียกว่าขยายทุกส่วน แต่ถ้าเกิดเราอยากขยายบางส่วนเนี่ย เราก็เปลี่ยนจาก สเกลเป็น Affinity นะครับ เราคลิก Element ก็เหมือนกัน จุด Origin สมมติใช้จุดเดียวกันเป็นจุดนี้ จะสังเกตว่าจะมีแกน x แกน y แกน z ขึ้นมา เราสามารถเปลี่ยนได้ก็คืออย่างแกน x สามารถยืดไปสองเท่า ส่วนแกนอื่นเท่าเดิม พอเรา preview ปั๊บเราก็จะเห็นแบบนี้ หรือเราจะเปลี่ยนแกน x เป็นหนึ่ง แกน y เป็นสองเท่า เราก็จะเห็นแบบนี้ หรือแกน z สามเท่า ก็จะเป็นแบบนี้ เราสามารถใส่ค่าที่ไม่เท่ากันได้ หนึ่งจุดห้า สอง แล้วก็ สาม เพื่อกำหนดสเกลที่ไม่เท่ากันในแต่ละแกนได้ครับ อันนี้ก็คือ Affinity นะครับ